เขาถามว่า FC มาคอมเมนต์เยอะมาก ทำไมไม่เห็นคลิปน้องหนิงน้องนนท์เลยช่วงนี้
ไปน้ำกันอยู่แดงแต่บ่ถ่ายคลิป
เป็นยังไงบ้างคะเลิกกันหรือยัง
อะยังไงเธอตอบสิ
อะไรนะ ก็ถ่ายอยู่ไงก็คือถ่ายลงอยู่
เออ
แต่ว่านนท์ไม่ได้ลงนะพี่หนิงลง ก็อยู่ด้วยกันตลอดครับ
นี่ ว่าซั่นเอาว่าหมูเช้าแม่เอิ้นก็บ่ได้ยินบ่
คันได้คุยกันกูเว้าบ่ได้ยินดอกกูน่ะเป็นหมาคันได้คุยกัน
เอาก็เขาปวดหลังก็นวดหลังให้เขาอยู่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเบ้ยมันคือมี
ที่หนึ่งของพี่ 100นะ
ลูกมา เฮ็ดผมเฮ็ดเอยให้แท้
นะ
ลูกว่าสิรีดผมให้แม่เป็นเรื่องใหม่ เลยว่าแม่บ่ออกบ้านมันแม่
เลิศ
อ๋อของพี่บอก
ข่าว แม่สินับเลข
64
แม่ฉันอุ๊ยแรงมาก
ของพี่ 63 หรอหรืออะไร อ่ะ นั่น
โอเคค่ะ วันหยุดของเราหนึ่งวันนะคะ วันนี้อยู่ที่ บุรีรัมย์ รับบทช่างผมละหนึ่งเฮ็ดผมให้แม่
เขาถามว่า FC มาคอมเมนต์เยอะมาก ทำไมไม่เห็นคลิปน้องหนิงน้องนนท์เลยช่วงนี้
ไปน้ำกันอยู่แดงแต่บ่ถ่ายคลิป
เป็นยังไงบ้างคะเลิกกันหรือยัง
ไม่ได้เลิกพี่นนท์เขาติดงานนอก
อีดำ ไม่ได้บอกให้มึงพูด มึงมาใส่ร้ายเขา
อะยังไงเธอตอบสิ
อะไรนะ ก็ถ่ายอยู่ไงก็คือถ่ายลงอยู่
เออ
แต่ว่านนท์ไม่ได้ลงนะพี่หนิงลง ก็อยู่ด้วยกันตลอดครับ
นี่ ว่าซั่นเอาว่าหมูเช้าแม่เอิ้นก็บ่ได้ยินบ่
คันได้คุยกันกูเว้าบ่ได้ยินดอกกูน่ะเป็นหมาคันได้คุยกัน
เอาก็เขาปวดหลังก็นวดหลังให้เขาอยู่ไง
พัดลมคือกัน เอาไปให้แฟนมัน เอาไปแฟนทอจนแบตเบิดอีแนกมาทากูฮ้อนสิตายกูฮ้อนบ่ได้ทอ
กับแฟนกับแม่คนละแบบ
เห็นไหม คนละแบบละหนึ่ง
เหรอ
เดินไปเดินมามันกินอะไรกิน
พัดลมกูแหมพัดลมกู
ผู้ชายแม่นกลัวแม่
มาแล้วเหรอ
อืม
ผู้เย็นมันเข่า
พวกมึงมานั่งทานอยู่เขาคนเรา
บ้าของนอนเนี่ย หนาวข้างใน
บอกบ้านเลย
ฮะ จะบอกเนี่ย
แบบชิค
ไม่สูงหรือเปล่า
ๆอย่าดึงผมเราแห้งได้เรากำลังกรีดอะไรนึง
เขาซุ่มกันอยู่ค่ะ
ชุดเนี่ย
เดี๋ยวเขาโป๊ะออกมาเขาก็จะแต่งงานกันอยู่
ช่วงนี้เราก็แยกย้ายกันไปเติบโตนิดหน่อย
ชุด
แม่เป็นแห่งดีเด้อแม่เป็นแห่งอย่ามาตัวผู้เฒ่าเด้ว่าสั่นแม่เป็นว่า
เขาไปซัก
แม่น้องนนท์
เขาไปซักผ้าคือไปซักผ้า
คุณแม่เพิ่นอยากได้หลาน
สร้างเขา พวกอัน หามันนะ แล้วมันอาบน้ำเนาะโทรศัพท์กับจุ
กลับมาบ้านมาหายังถาม
ถามมา
ว่าอันนั้นแฟนเราคนนึงไปซักผ้า
คบกันอีหลีอยู่บ่
ซักเขาให้นะ
เขาบอกแล้ว
เฮ้ยสูงกำลังไปวางเล่นเกมเฉย
คันอยากให้พ่อใหญ่เศร้าป่วยคันอยากให้แม่ อายุยืนนั่น
โอ้แต่นี้ก็ซักผ้าซักโต
เอาเมียเอาลูก แล้วอายุยืนเลย ดีเด้ผู้เฒ่ามีความหวัง แต่สำหรับแม่บ้านแม่ดีหน่อยเพราะว่ามีพี่สาว
ใช่ไม่ก็จ่อย
มีหลานมาให้ย่ายแล้ว
หลายอีหลี
หมูกระทะใกล้ฉัน
ลูกแบบหลายโลด ลูกหลานแบบหลายโลดแบบ
แต่ข้าวตะกี้พะเยอึงกะ เป็นกระเทยยังไง อัน ลูกหลานก็สิบ่มี
เดี๋ยวนี้เรียกกันสิว่า
เดี๋ยวนี้เลี้ยงก็สิบ่ไหว
หลายค่ะ
เริ่มใจผู้นั้นยั่งผู้นี้
บ้านหลานใหญ่แล้วบ้านนี้ จักหน่อยบ่อันห้องสิสบายอันว่าบ่ได้เลี้ยงหลานบ้านเลี้ยงเหลนได้บ้าน ผู้เฒ่าโบราณเนาะพี่น้อง ข้อยสิเอาผัวนี่เรามาสิอันนี้ ผู้ใดสิมาอยู่นำอันกระเทยได้ แต่ก็สิมาตั๋วมาต้มมึงนั่นแหล้วเพิ่นว่า
ต้มเปื่อย
ผู้เฒ่าโบราณสมัยตะกี้เนาะเนี่ยเนาะ
อืม
เฮาย่างไปจั่งซี้เขาเจ้าหัวขวนในนำตลาดเห็นกระเทย
หืมเว้าให้พร้อมกันแล้ว สิมาเอาสิมาเอาสิมาเป็นกระเทยอีหยัง
อืม
โหลดเด้
เอิ้นบุกเวอร์ แต่ว่าก็เข้าใจอันพ่อนั่นล่ะวะเพราะว่าเลาก็อยาก ให้ลูกเป็นครอบเป็นครัวกันเลาก็เว้าญ้อนความเป็นห่วงล่ะพี่น้องเพราะว่าสมัยแต่กี้อั่น การเป็นกะเทยมันบ่ได้เปิดกว้าง
ยางมาข้างหลังนี่ก็ไส้แท้ได้เนี่ย ลูกไส้พอ ครับผมอยู่บ่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว ลุยแล้ว
เสริมสวยไปหนวด เออจังไรเขาก็ไปพันผมขึ้นเลย
มันสีพันแล้วหนวดแต่ขา
ยามสินวดแขว
นวดตะขา
อืม
เป็นผู้หญิงมาเรื่อยเลย
อันนี้นี่ของน้อง นี่หมูสับ ใช่
อู้สั่งไปหลายแต่นอเดี๋ยวกินยามใดนอ ลืมสั่ง
ตำมันคนละร้านนะ
เหรอ
เห็นแกโทรสั่งนะ แม่คิดว่ามันคนละร้าน
แม่ต่อยาวโพดมันก็เลยเป็นคนละชั้นบังคับ
แต่ว่าอั่นยายต้อมนี่ เลาบ่เคยว่าลูกเดะ
แม่ใหญ่ก็บ่เคยด่าแม่ใหญ่บ่เคย อั่น เว้าเรื่องว่าเป็นจั่งซี้แม่ใหญ่แฮ่งมักแฮ่งหาแต่ อั่น ยามวันเด็กน่ะแฮ่งเอผ้าขิดเอ อั่น ดอกฝ้ายดอกเอยใส่ผมน้อยปานใดก็ใส่ดอกฝ้ายได้ <laughs>
แม่ก็สิว่าอั่น พ่อด่าก็ญ้อนพ่อเป็นห่วงล่ะลูกแม่สิว่าจั่งซี้นะ ยายต้อมเลาสิเป็นคนที่คิดบวกแรงเลย เวลาเลาสอนลูกเลาสิเป็นคนที่คิดบวกแรง บ้านก็คือแบบ safe zone ที่ดีสำหรับเราเสมอ เวลาไปเฮ็ดงานมาผิดกันกับหัวหน้า ผิดกันกับอั่น เจ้าของงานผิดกันกับหัวหน้าจั่งซี้ เลาก็สิสอนลูกอย่างดีเด้อ ก็ช่างเถอะลูกเพิ่นว่า
เจ็บ
อั่น อย่าไปเถียงกับเพิ่นอย่าไปเว้ากับเพิ่นเด้อ เพิ่นเว้า อั่น เราบ่เว้า เพิ่นก็เซาเว้าดอก ยายสิว่าจั่งซี้ ยายต้อมน่ะแกเป็นคนที่คิดบวก เลาสอนลูกนี่เลาสิคิดบวกตลอดเลย เลาสิบ่มีว่า ผู้นั้นด่ามามึงต้องไปด่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้เลาบ่เคยเดะ
เขาก็บ่ถูกเนาะ
แต่ว่ามันเราบ่เว้าเขาก็เซาเว้าดอกลูกเลาก็สิว่าจั่งซี้
ถึงว่า
แต่งหน้าเบาๆชิคๆทำผมกินข้าว
อีนัตตี้ก็บ่เป็น
แต่งหน้าแบบง่ายๆสไตล์นิลุยแต่งเสร็จเร็วมาก
จั่งใดจั่งนั้นอีนัทน่ะ
ลูกเขยก็
กูด่ามันอยู่
รีดผมให้
ลูกสาวถ่ายคลิปเหรอ
กูน่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
กูเลยมาเบาๆ
ลุคแบบชิคๆนะคะวันหยุดเนาะ
พันนี้นอกจาก อันนี้เราย่างกูก็เก็บ